สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนจ้า มาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าพี่น้องกับช่องแม่ใหญ่จอยจ้า มื้อนี้อากาศร้อนๆ จะพาพี่น้องมากินของหวาน พี่น้องจะได้ชื่นๆ ใจเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวเหนียวบักม่วงพี่น้อง ข้าวเหนียวมะม่วงเนาะพี่น้องเนาะ กินครั้งแรกของปีพี่น้อง ปีนี้ก็มีทุเรียนแล้ว แล้วก็มีบักม่วงมาพร้อมๆ กันเนาะพี่น้อง แซ่บๆ นำกันเด้อจ้าเด้อ แม่จอยก็ได้ราดถั่วเหลืองไปแล้วพี่น้อง แล้วก็จะราดน้ำกะทิต่อไปพี่น้อง มากินนำกันพี่น้อง แซ่บๆ นำกันจ้า กินครั้งแรกของปี ฤดูของมะม่วงสุกเนาะพี่น้อง บักม่วงกะ บักม่วงอีหยังก่อนล่ะพี่น้อง ลืม อกล่องบ่ บ่แม่นน้ำดอกไม้เด้พี่น้อง ที่มันหวานๆ น่ะนะ ซื้อมาพ่อค้าเขาบอกอยู่ก็ลืมอีกละพี่น้อง บ่ไหวเลยแม่ใหญ่จอยนี่ บ่ฮู้จักชื่ออีหยังเลย ผลไม้อีหยังก็ลืมก็หลงไปเบิดละพี่น้อง มาเด้อจ้าเด้อ แซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้องเด้อ แม่ใหญ่จอยก็ลืมเอาส้อมมาพี่น้อง ลืมหยิบส้อมมา เอาช้อนนี่ละเนาะ ชุ่มๆ เลยพี่น้อง ราดชุ่มๆ ไปเลยบ่ มันๆ พี่น้อง เนาะ มาจ้า แซ่บๆ นำกันพี่น้องมา มะม่วงหวานหวาน สุดยอด อากาศร้อนๆ คืออยากกินเนาะพี่น้อง กินแนวนี้คึดฮอดผู้เฒ่าเนาะพี่น้อง <laughs> คึดฮอดแม่จ้ะ แม่ลาวมักกิน ซื้อไปให้กินบ่ได้ เพราะว่าอยู่ไกลพี่น้อง อยู่ไกล หวานหวาน อากาศร้อนๆ นะพี่น้อง หาของสดชื่นใจเย็นๆ กิน สุดยอด สุดยอด สุดยอดพี่น้อง ลืมเอาส้อมมาพี่น้อง ลืมหยิบส้อมมา ลมแฮงพี่น้อง ข้างนอก ปึ้งๆ ปังๆ คือจั่งฝนสิตกนี่ล่ะ แซ่บพี่น้อง มันหอมหวาน มันหอมหวาน มะม่วงหวานฉ่ำเลยพี่น้อง สุดยอด ฟิน มะม่วงมันหวานนุ่มๆ เนาะ มีอยู่ปีหนึ่งพี่น้อง แม่ยายจอย อยากให้แม่ได้กินหลาย บักม่วงสุก คิดพ้อเพิ่นว่าเพิ่นมักกินกับข้าวนะพี่น้อง ผู้เฒ่าบ้านเฮาเพิ่นก็สิกิน มีบักโมเพิ่นจะเอามากินกับข้าวเนาะ มีบักม่วงก็สิเอามากินกับข้าว ได้หยังมาเพิ่นก็สิกินกับข้าวเนาะ ผู้เฒ่าเพิ่นกินง่าย บักขามหวานเพิ่นก็กินกับข้าวได้ กินได้เบิด บักเขียบ บักเขียบก็คือน้อยหน่าพี่น้อง ภาษาอีสานเอิ้นว่าบักเขียบ บ้านแม่ยายจอยเอิ้นบักเขียบ ภาษาไทยก็ ภาษาภาคกลางก็น้อยหน่า เคยซื้อไปแล้วก็ แต่กี้อยู่บ้านมันบ่มีผู้ใดอยู่บ้านเนาะพี่น้อง แต่กี้เอื้อยแล้วก็พี่เขยเพิ่นก็ทำงานอยู่กรุงเทพฯ แม่เพิ่นก็อยู่เฮือนผู้เดียวเนาะ แม่ยายจอยก็อดบ่ได้ แม่ยายจอยก็ซื้อบักม่วงสุกจั่งซี้ล่ะไปพี่น้อง สุกๆ จั่งซี้ล่ะไป ไปรษณีย์ <laughs> คิดแล้วอยากหัว <laughs> ไปรษณีย์เพิ่นจ่มว่า อยู่บ้านบ่มีบักม่วง <laughs> เพิ่นจ่มให้นะว่า โอ้ย จะแม่นคักเนาะเจ้า บักม่วงอยู่บ้านเจ้าบ่มีบ่ <laughs> เพราะว่ากว่าจะถึงกว่าจะฮอดนะพี่น้อง มันก็สิเละเนาะ จากกรุงเทพฯไปอุบลแหม มันก็ถืกความเพิ่น ปกติบักม่วงสุกเขาจะบ่ค่อยรับพี่น้อง <laughs> บักม่วงสุกเขาบ่ค่อยรับฝาก ผลไม้เขาบ่ค่อยรับฝาก มันดูแลยาก แล้วก็มันเละก่อน มันสุกก่อนนะพี่น้อง มันสุกมันเละ แหนเม็ดมัน หวานแฮงพี่น้อง หวานหวาน หวานชื่นใจค่ะพี่น้อง มะม่วงอกร่องเนาะพี่น้อง หวาน คันมะม่วงน้ำดอกไม้มันก็จะมีหลายอยู่แต่ว่า มะม่วงนี่มันก็จะมีแบบเป็นช่วงๆของมันเดี๋ยวก็เบิดพี่น้อง นี่ พ่อค้าเพิ่นเว้าให้ฟัง เดี๋ยวก็หมดช่วง อีกหน่อยก็จะหากินยากเพิ่นว่าช่วงนี้ก็กำลังแซ่บกำลังหวาน กินมะม่วงยามใดคิดพ้อตอนเป็นเด็กน้อยพี่น้อง เนาะ ตอนเป็นเด็กน้อยนะ ไปหาเก็บบักม่วงในป่า ยามฝนตกจั่งซี้โอ้ยแม่ใหญ่จอย แล่นก่อนหมู่แหล้ว ฝนตกมันบักม่วงมันสิตกลงมานะพี่น้อง ไปหากันเก็บเอา พากันไปเก็บเอาเด็กน้อย ม่วนๆนะพี่น้องสมัยก่อนเนาะ บ้านเฮาน่ะแหม ตอนสมัยเฮาเป็นเด็กน้อยมันก็ม่วนพี่น้อง เฮ็ดหยังก็ม่วน เก็บมากะเอามายัดโบกเนาะพี่น้อง เอาข้าวเหนียวยัดใส่ เอาเม็ดมันออก เอาเม็ดมันออกมันก็เอา ข้าวเหนียวยัดเข้าไปในหั้นแล้วก็กินพี่น้อง กินได้เบิดซุอย่างบ้านเฮาแต่กี้ แต่จักไผพาเฮ็ดพากินเนาะพี่น้อง มันก็แซ่บเนาะ <laughs> อากาศร้อนๆไหม คืออยากกินหวานๆพี่น้อง แช่ตู้เย็นไว้จักหน่อยเย็นๆเนาะพี่น้องเนาะ นุ่มอร่อย นุ่มหวานอร่อยแฮง แซ่บ เพิ่มความอ้วน พลังความอ้วน จ้าพี่น้อง อิ่มเรียบร้อยแล้วพี่น้อง บักม่วงสามหน่วยพี่น้อง ปอกใส่ในนี่ ข้าวเหนียวครึ่งกิโลพี่น้อง ทั้งเบิดทั้งมวลนี่ เบิดนี่แม่ใหญ่จอยซื้อมา 140 บาทพี่น้อง บ่แพงเนาะจ้ะเนาะ ข้าวเหนียวก็ประมาณ 50 บาทพี่น้อง จ้า ก่อนจากกันก็คือเก่าเด้อจ้ะ ผู้ใดมัก ผู้ใดชอบคลิปนี้ แม่ใหญ่จอยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องแม่ใหญ่จอยแหน่เด้อจ้ะเด้อพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้แม่ใหญ่จอยสิขอตัวลาไปส่ำนี้ละจ้า สวัสดีจ้า